ถีเกษตรแหล่งเรียนรู้ชุมชนด้วยนะครับ
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เขาใส่ยูนิฟอร์มด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับ
ป้าพรตัดแต่งพันธุกรรมเหรอฮะ
ไม่ค่ะมันเป็นที่ดินที่ในชุมชนของเรา
อือหือ
ปลูกแล้วจะอร่อยกว่าที่อื่น
เอาละสิเอาละสิอร่อยกว่ายังไงฮะ
ตากแล้วจะมีรสชาติที่เหนียวนุ่มหนึบ แม้แต่ทานสุกก็อร่อย
เขาบอกว่าตากแล้วจะมีรสมิตซูบิชินี่ฮาเลยนะครับเมื่อกี้ฮาเลยนะครับ
จะมีรถไม่เหมือนที่อื่น
อืม
จ้ะ
ที่อื่นจะมีรสกล้วยที่จะมีรสมิตซูบิชิอัทราดโอ้โหลูกค้ารักตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหนียวนุ่มหนึบหนับ
จ้ะ เดี๋ยวก็จะให้ไปในดูกับแต่
อันนั้นนิ้ว
หยอกหยอกหยอกกันจะได้มีรอยยิ้มเออ
หักออกมาแล้ว
เจ็บเลย
ปอกใช่ไหมครับ
อ่าเอาวิอ่าวิธีปอกนะคะวิธีปอก
ใช้มือ เชื่อป้ากันมาก
โอเคมากครับ
โอเคก็ทำเลย
อ๋อก็ตากไปเลยแบบว่าไม่ได้นับลูกไงตื่นเช้ามาดูอีกวันอ๋อยี่สิบลูกเองพอดีเหนื่อย
นอนก่อน
ครับ
ลงมือ
ได้จ้ะปึ๊บ
ถ้าเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวก่อน
เย็นเลย
อ๋อถ้ามันมีเส้นโครงเส้นไว้มันก็จะสวยเป็นริ้วอย่างนี้
ก็หลังจากนี้ครับพี่แตมช่วยยกหูสองข้างขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าเราอยากเส้นเล็กแล้วก็
แบบทำก๋วยจั๊บอ่ะ
เนี่ยเส้นเส้นเล็กหน่อยดีกว่าลองลองดู
เหมือนมาม่าเลย
เฮ้ย
ผมลองได้ไหมอ่าหมดแล้ว
เรื่องจากบุรีรัมย์
ง่ายๆ
สิงโตนำโชคกับการกลับลูกเต๋าครับ
แค่
มันขาดเลย โอ้
เจ๊เจ๊ไปอยู่ station นู้นเลย ผมทำเองอะไรเนี่ย
ต้องให้ไวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ
เนี่ยเนี่ยเจ๊พูดปุ๊บพังเลยเนี่ย เป็นคนแบบว่า ไม่ต้องเชื่อหู
ครับ
เนี่ยแค่นี้แค่นี้อ้าวทำทำที่ทำให้ดูเนี่ยเออ อ๋อ โอ้โหนี่เขาไว
เชียร์เลยก๊อกกักก๊อกกักก๊อกกัก
ทำอะไรทั้งมีทำทั้งวันเลย
วันหนึ่งปั้นได้เป็นแสนลูกนะครับถ้าเร็วขนาด speed เนี้ย
อันนี้เริ่มไหม้แล้วนะพี่จ๊ะ เออเราปล่อยไว้นานเลย
ตกต่อ
คุณยังไม่ทำนาน
กว่าจะเป็นลูกเต๋าเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณนึงเลยนะครับเนี่ยว่าต้องทำทีละด้าน
อ๋อ
ไปหนีบลูกเต๋าเนี่ย จะทำเอง
อ๋อเราลุยเอง
เอ๊ะบอกให้ไปหนีบลูกเต๋าหยอกหยอกหยอกอยู่ตรงนี้อยู่ นี่ ตัดก็คือเฉียง
เฉียงอะเฉียง
ตัดเฉียง
กะให้ได้สี่สิบห้าองศา
อย่างนี้เยอะอย่างนี้นะปั๊บ
ได้รูปทรงสวย
ปึ๊บ
แล้วก็พลิก
เด่น
พลิกอีกด้านเขาขึ้นมาจะได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงยังไง
คุณอยู่คาเฟ่อะ
มันอยู่คาเฟ่
ว่าไม่เคยได้ยินเลยทำไมอ่ะ
กูกินกล้วยเฉยเนี่ยกล้วยตากอ่ะอยู่ตามไร่
ตามไร่เออ
ปุ๊บนี่ปุ๊บมันมีเมียฝรั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เชื่อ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 อ่ะพี่เดี๋ยวกลัวทุกคนไม่เชื่อสามสี่ไป
เฮ้ยด้วยนะ
ปึ๊บเฮ้ยเป็นยังไงยังไงยังไง
เหมือนกินที่คาเฟ่
เฮ้ย เป็นยังไงยังไงยังไง
อัปเกรดค่ะ
เอา
เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อป้าพรจ๋าป้าพรมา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 
ป้าพรเลย
นี่ผู้นำของเรา ป้าพรชิมหน่อย
ชิ้นที่ดีที่สุดให้ป้าพร
อ่านี่นี่
ชิ้นใหม่เลยชิ้นใหม่เลยป้าพร เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อ
สคริปต์ได้แล้วนะฮะสคริปต์ได้แล้วนะกินแล้วเหมือนอยู่คาเฟ่
อ่า
ชิมปุ๊บอร่อยอุ้ย
อุ้ยมันอยู่คาเฟ่
อ่าถ้ากินกล้วยปกติเหมือนกินที่ไร่นะครับโอเคครับอ่าสามสี่ คนเหนียวนุ่มจริงๆครับเหนียวนุ่มจริง
มันเหนียวนุ่มจริงๆเลยกล้วยที่เนี่ยนะ
ครับ
กับที่เขาล่ำลือ
เหมือนเหมือนกินแล้วมันอยู่ที่ไหนฮะ
ที่คาเฟ่
โอ้โห ถ้ากินกล้วยปกติเหมือนกินที่ไหนฮะ
ทุ่งนา
อ๋อทุ่งนาได้ครับโอ้
สุดยอด
แน่นอน
ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นฐานกล้วยกล่อมประสาทนะครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยหมุนกล้วยหมุนกล้อง
ทางทีมงานก็อยากให้พวกเราแรปเรื่องขนมจากบ้านทองเอนเยอะ
เปิดก่อน
ไปเอาเลยมาเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย
บ้านมาตรงกลาง
เออพี่อยู่กลางดิแขกเชิญน่ะ
อะไรวะอันนี้น้ำเราปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวน้ำผมครับ ของผมนะอ่า
อันนี้ผมนะว่าอันนี้ผมต้องสลับ อ้าวแล้วมาอยู่ที่ทองเอน
เออ
อากาศดี วันนี้มันทองเย็นเราจ่ายไปเงินบาทไม่ใช่เงินเยนอ่ะตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยแล้วไม่ไปไกลถึงสเปนนะเออเรามีกล้วยตากหลายหลากเออกล้วยตากกินเข้าไปนี่มันไม่เคยจะสากเอออยากจะซื้อกลับไปเป็นของฝากเออให้กับแม่ให้กับพ่อเออให้กับคนหลายหลากให้กับเมียเออเมียคุณชื่อมาเรีย มาเรียชอบมากินกล้วยอ่ะกินกล้วยอ่ะกินด้วยอ่ะ
กินด้วยกล้วยแกก็กินด้วยถ้าผมกินกล้วยแกก็กินด้วยอ่าวันนี้เรามาคุยเรื่องกล้วยตากกล้วยทองเอ็นก็มีขนมหลายหลากให้เราได้กินกันเองอันนี้คุณกินไปนะไส้อะไรอร่อยหรือเปล่าเล่ามาแล้วไปฟังหน่อยจะได้ไหมอ่ะ
ทำไมไม่คุยกันแบบธรรมดาวะ นี่มันใช่สีม่วงไม่ใช่สีวันพระ
อ่า
นี่สีจีวรพระนี่สีของฝอยทอง
อ่า
เอาลองลองหวานไตวายเลยค่ะ
อ่า
เออ
ลูกเต๋าลงไปกลับมา
เรากลับมา
เขามาสอนให้เรากลับแบบช้าๆผมกลับแบบเร็วๆไม่เห็นมันยากอะไรนี่หว่า
กลับไปกลับมา เอ้ย
แล้วก็ทำได้นะทำได้อันเนี้ยผมก็ทำมา
เออเอออันนี้พีคสุดคือกล้วยตากรูปหัวใจอ่ะใครมาก็ต้องเอามาแล้วซื้อกลับไปอ่ะ
ใช่
เอาจิ้มฟองดูจิ้มฟองดูแล้วจะมาถูไม้อ่ะผมจะถือแถมไมโครโฟนอ่ะกินเข้าไปเหมือนไมโครโฟนแล้วนี่คือชุบช็อกโกแลตแล้วมันจะดูเหมือนคนที่อยู่คาเฟ่กินเข้าไปช็อกโกแลตแล้วงานเป็นกล้วยตากที่โคตรจะเท่บอกไปกินเข้าไปแล้วเราจะร้องว่าเฮ้เฮ้เฮ้กินเข้าไปอร่อยดีใจโอ้ร้องว่าโอ้เย่
โอ้เย่ มีอะไรอีกมีอะไรอีกอืม เราโยนเข้าช่วงต่อไปแบบ
ช่วงต่อไป
ไหมช่วงต่อไปเราไปไหน
อะไรครับผมนี่คือเราคุยกันเป็นแรปจริงๆ
ได้อ่านี่เอานี่เลยมีคำถามอะไรที่เขาอยากจะถามอ่ะหนึ่งให้แชร์ความรู้สึกที่ได้มาที่นี่สักสองสาม คำถามเดี๋ยวเราก็ย้ายไปโลน่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปถามอันแรกก็แชร์ความรู้สึกที่ได้มารู้สึกยังไง
ถามผมถามว่าธนกิจคุณบอกมา
ถามพี่แตมสิมาถามนี้ได้ยังไงเดี๋ยวหา
แขกรับเชิญนะ
ถามแขกรับเชิญครับ
ในฐานะของแขกรับเชิญผมดีใจที่ผมได้เดินมาเดินมาที่นี่เดินมาที่ที่ชื่ออะไรนะ
ทองเอน
ทองเอนอากาศมันเย็นเย็นแล้วผมอยู่เมืองไทยไม่ได้ไปที่ที่สเปนเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยแตมนั้นไม่ใช่พีเค
ก่อนช่วงละคร ร้องเพลงในรายการแต่ หมดเขาอยู่ติดจังหวัดนาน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 เขาออกจากเป็นฟิสิกส์ใช่ไหมผมจำได้ว่าที่ออกจากบ้านของรักดังฟิสิกส์ ได้แชมป์ เอ เอฟ ครั้งที่สอง เพราะผมเห็นว่ามีเงินมีทองสุดท้ายพ่ายแพ้ให้กับไอ้ออฟไปออฟมันใช้เงินฟาดให้ชาวบ้านโดดให้ผมรู้เออแต่สุดท้ายก็อยู่มาสิบปีอารมณ์เวลาอารมณ์เวลาผมแหละ
คุณไม่ชอบแล้วตอนนี้คุณไม่ชอบแหละแล้ว
นอนไม่หลับเลย
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาดูวิถีการทำกล้วยที่ยอดเยี่ยมที่สุดหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็แวะมาที่สิงห์บุรีนะครับบ้านทองเอนนะก็จะเจอกับเนี่ยเจ๊กีป้าพรและก็เพื่อนๆของพวกเธออายุรวมกันในสี่สามห้าพันขวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรวมก็ได้
นะครับแล้วก็อร่อยสะอาดราคาก็เป็นกันเองด้วยนะครับแวะมานะครับ
ครับบ้านทองเอน
ครับ
มาที่นี่เตรียมตังค์สองร้อยแล้วเดี๋ยวผลิตภัณฑ์บ้านจับใส่ถุงให้เอง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับแข็งแรงหนึ่งปีครับครับผม
เนี่ยตื่นเต้นนอนไม่หลับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีใจดารามาบ้าน
นอนเลยไหมเดี๋ยวเราจะนี่นอนเลย บอกพี่ยายหน่อยนะ
เขาบอกเคยไปแล้วคาเฟ่ พาเข้าสวนเลยจบดี กินในสวนเนี่ย
สะพานไม้
เนี่ยสะพานไม้
เนี่ยเหรอ
ใช่นี่ทุ่งนาสะพานไม้
ครับโอ้จ้า